สวัสดีครับ ต้องบอกว่าวันนี้พบกับรายการพาไปดู วันนี้นะครับเป็นเกียรติของทางผมมากเลย ต้องบอกว่าเป็น อี พี แรกฉลอง ต้องบอกก่อนคอนเซปต์รายการพาไปดูเนี่ยเราพาไปพบกับคนจริงในวงการก่อสร้าง partner จริงที่อยู่ในวงการก่อสร้าง หรือแนวคิดใหม่ๆในวงการก่อสร้าง ต้องบอกนะครับวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากทางบริษัท ROOVTECT นะครับผู้เชี่ยวชาญนะครับด้านงานโครงสร้างหลังคานะครับและ Landscape Design ต้องบอกว่าวันนี้เขาเปิดหนึ่งโชว์รูมให้เราอย่างเต็มที่เลย เปิดให้เราดูถึงผลิตภัณฑ์หรือแนวคิดต่างๆ partner เราเจ้านี้เราทำงานร่วมกันมามากกว่า สิบ ปี ต้องบอกว่าเป็น Service Solution ด้านหลังคาเจ้าแรก ๆ ของหลาย ๆ ท่านที่คิดถึงเลยในวันนี้ ยังไงวันนี้ต้องบอกว่าฝากรายการพาไปดูแล้วเดี๋ยวจะเจอเข้าข้างในนะครับไปเข้าไปดูกัน สวัสดีครับคุณบีขออนุญาตมาบุกโชว์รูมนะครับต้องบอกว่าผมมาครั้งแรกเลยต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มาก
สวัสดีครับคุณซัน ยินดีครับยินดีต้อนรับเลยครับ
สวยกว่าที่คาดไว้ ภาพในหัวตอนแรกมาเราต้องเห็นหลังคา แต่เราไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้ จุดเด่นของ ROOVTECT นี่คือโครงหลังคาเลย อยากให้คุณบีแนะนำนิดนึงว่าสินค้าตัวไหนเป็นเป็นไฮไลท์เลย อาจจะเริ่มต้นกับจุดไหนคือจุดไฮไลท์ของ ROOVTECT แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆ move กันเข้าไป
ในของ ROOVTECT เราเนี่ยคือเราจะมีการออกแบบแล้วก็มีการคุยกับลูกค้าแล้วก็คำนวณ load แรงโดยวิศวกรทุกครั้งก่อนที่จะผลิตที่โรงงานแล้วก็ไปติดตั้งเดี๋ยวผมจะพามาดูขั้นตอนด้านนี้ก่อนเลยฮะในด้านนี้นะครับจะเป็นรูปแบบของ Modern Series ใน Modern Series ตัวนี้เนี่ยเราสามารถ take span จากเสาซ้ายไปถึงเสาขวาได้กว้างสูงสุดเนี่ยสิบสองเมตรโดยที่ไม่ต้องมีเสากลางเลยซึ่งอันนี้เราริเริ่มจากตัวหน้ากว้างก่อนอย่างบ้านของลูกค้าหลายๆหลังนะฮะเขาอยากจอดรถได้สามคันถึงสี่คันแต่โดยปกติแล้วถ้าเป็นหลังคาทั่วไปเนี่ยจะหน้ากว้างได้แค่หกเมตรแล้วก็ต้องมีเสาคั่นละการถอยรถเข้าไปจอดเนี่ยก็จะเกิดปัญหา
ห้าเมตร ไม่ใช่ว่าการเอาโครงหลังคามาเนี่ยยกเหล็กไปตั้งหน้างานแล้วเชื่อม
ถูกต้องครับ
ทุกอย่างเขาเรียกว่าออกแบบผลิตแล้วไปติดตั้ง ไม่มีการไปเชื่อมหน้างาน ลด process ขั้นตอนในการทำหน้างาน เพราะเราออกแบบจากโรงงานปุ๊บนะครับเราสามารถคุม quality ได้ด้วย สอง สามารถออกแบบได้ใหญ่ขึ้น
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่ไปปรับตามหน้างานทั่วไป ต้องบอกว่าความเป็น professional ด้านนี้เป็นสิ่งที่ ROOVTECT ถนัดแล้วก็ชำนาญมาก
ของ ROOVTECT เนี่ยเรารับประกันโครงสร้างห้าปีเทียบเท่ากับตัวบ้านเลยสองคือในเรื่องของส่วนควบนะครับไม่ว่าจะเป็นการรั่วซึมสีหลุดล่อนหรือเกิดสนิมใดๆก็ตามโดยปกติถ้าเราซื้อบ้านมาเนี่ยส่วนควบเขารับประกันหนึ่งปีแต่เรารับประกันห้าปีเช่นเดียวกันเท่ากับโครงสร้างเลย
เยอะมาก โอ้โห วงการก่อสร้างเนี่ยเขาจะรู้กันว่าการรับประกันระดับปกติหนึ่งปีเนี่ยเป็นมาตรฐานที่ที่จะใช้กันในวงการก่อสร้าง
ครับ
การที่รับประกันห้าปีนี่เท่ากับว่าคุณได้รับประกันห้าเท่าจากปกตินะ
ใช่ครับ
ต้องบอกว่านี่มันอีกโซนหนึ่งแล้วเนาะผมอยากให้แนะนำให้นิดนึงว่าส่วนประกอบมีอะไรบ้างหรือมีจุดไฮไลท์ตรงไหนบ้างที่ของดีที่ ROOVTECT นำมาใช้
ของเราจะมีเป็นเหล็กที่เป็นมาตรฐาน จี ไอ เอส ก็คือเป็น Japanese Industrial Standard
ใช่ อ่าเป็นเจ
ตัวนี้
นะ
ในเรื่องของการ coating เนี่ยเรา coating ถึง สาม ขั้นตอนแรกแต่ตัว galvanize เนี่ยเรา coating ต้องเป็น แปดสิบ กรัมต่อ หนึ่ง ตารางเมตร
อ
ขึ้นไปืเท่านั้น
ม
ถัดไปนะครับในเรื่องของรูปแบบงานเนี่ยเราจะมีของทั้ง Modern Series แล้วก็ Contemporary Series เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเลือกดีไซน์เนี่ยให้ match เข้ากับตัวบ้านของเขาเอง ส่วนพวกวัสดุหลังคานะครับเรามีให้เลือกหลากหลายมากตั้งแต่วัสดุที่เป็นทึบแสง โปร่งแสง แล้วก็กึ่งทึบกึ่งโปร่งตัววัสดุทึบแสงเนี่ยเราเลือกของไทยพาสวูดหรือว่าตาภูเขานะฮะซึ่งอยู่ในประเทศไทยมาอย่างยาวนานแล้วนะครับแล้วก็การันตีคุณภาพเนี่ยได้เป็นอย่างดี ส่วนตัว วัสดุโปร่งแสงเนี่ยเราจะมีการใช้อยู่ สอง ประเภทนะครับประเภทที่ หนึ่ง เลยคือเป็น solid polycarbonate sheet ของ Polyline ตัวนี้ต้องบอกว่าเราเนี่ยไปดีลกับโรงงานที่ต่างประเทศ แล้วก็นำเข้ามาเองเลย
ที่มีทึบแสงมีโพลีคาร์บอเนตนะครับอีกอันนึงเป็นไฮไลท์ของทางนี้เหมือนกัน
ชิงโกไลท์อันนี้เราน่าจะรู้จักกันดีนะครับเป็นของ เอส ซี จี Chemical น่าจะเรียกได้ว่ามันเป็นแผ่นโปร่งแสงเพื่อหลังคาเนี่ยที่ดีที่สุดณปัจจุบันนี้ละผมว่ายังไม่มีเทคโนโลยีตัวไหนเนี่ยที่ดีไปกว่าตัวนี้ คือมันสามารถให้แสงลอดผ่านได้ดี กัน ยู วี ได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงลดความร้อนได้ ห้า องศาเซลเซียส จาก lab test ด้วยเช่นเดียวกันแต่ถัดไปนะครับสิ่งที่เราแก้ pain point ให้กับลูกค้าได้อีกอันหนึ่งอย่าง
อืม
ตะกี้ที่ผมได้เรียนแจ้งไปแล้วครับว่าปัจจุบันเนี่ยหลังคาโปร่งแสงเนี่ยเป็นที่นิยมมากๆในเรื่องของการต่อเติมบ้าน แต่มันแลกมากับอะไร มันแลกมากับเรื่องความร้อนทำให้เราเนี่ยทำเป็นระแนงใต้หลังคาแบบนี้ มันสามารถลดทอนความร้อนได้ เพราะความร้อนเนี่ยส่งผ่านโดยแสงเป็นหลัก
อืม
การมีระแนงใต้หลังคาแบบนี้เนี่ยมันเพิ่มร่มเงาแล้วก็ลดปริมาตรของแสงลง ปริมาตรของแสงมันลดลงแล้วเนี่ยความเย็นที่เราได้กลับมาก็จะเพิ่มมากขึ้น เราออกแบบมาให้มีช่องว่างระหว่างตัวระแนงเนี่ยสามเซน เพราะว่าในการ research มันสามารถป้องกันสัตว์ปีก
อืม
หรือว่านกเนี่ยขึ้นไปทำรังมันได้ ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นดีไซน์ใหม่ๆ ตัวเชิงชายซึ่งเราอยากออกแบบเพื่อให้มีมิติการเล่นเนี่ยหลากหลายมากขึ้น ที่วันนี้อยากให้ทุกคนได้เห็นนะฮะคือตัว facade ตามบ้านซึ่งปกติบ้านจัดสรรนะฮะบ้านทุกหลังมันจะมีหน้าตาคล้ายๆกันหมดเลย อันนี้เราออกแบบร่วมกันกับทางของคุณจุนเซกิโน่แล้วก็เอา product ของตัวชิงโกไลท์เนี่ยมาใช้งานรูปแบบเนี่ยมันจะเป็น
อืม
cubic ซึ่ง cubic พวกนี้เราสามารถทำเหมือนแปลอักษรได้เลยครับคุณซัน
อ๋อ
คือเราอยากจัดวางสี อยากจัดวางช่อง หรืออยากทำให้เป็นตัวหนังสือมันสามารถทำได้หมดเลย และที่สำคัญมันเน้นเรื่องอะไรชิงโกไลท์เนี่ยอย่างที่ตะกี้ผมบอกมันลด ยู วี ได้อยู่แล้วพอเวลาแสงมันลอดเข้าไปเนี่ยมันทำให้การ
ลดความร้อนเข้ามา
interior ภายในของเราเนี่ยได้รับการรักษาที่ดีขึ้น อันนี้เป็น Prefab Pet House นะครับ แล้วก็เป็นการต่อเติมส่วนต่อของบ้านออกมา มีงาน facade ที่เราอยากทำ ส่วนงานดีไซน์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ย วันนี้เรามีให้ดูแล้วนะครับ จาก Red Dot Design Award นะครับ ส่วนอันนี้เป็น Inventive Prefabrication ซึ่งเราเนี่ยมีความเชี่ยวชาญ แล้วก็แทบจะเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่เรา ริเริ่มกระบวนการทำในรูปแบบนี้เพื่อรายย่อยครับ
ต้องบอกว่าการใช้งานร่วมกันมาหรือเราทำงานร่วมกันมาเนี่ยมากกว่า สิบ ปีเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นการยืนยันถึงเรื่องคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นทั้งโครงหลังคาของทาง ROOVTECT หรือฐานรากของเข็มเหล็ก พอเราทำงานร่วมกันมาในระยะเวลาหนึ่งเนี่ยประสบการณ์จะช่วยให้เราปรับปรุงในสิ่งที่ผิดพลาดหรือแก้ไขได้ ประสบการณ์ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ได้ solution ไม่ใช่แค่งานฐานราก หรือไม่ใช่แค่งานหลังคา แต่เป็น solution ของ landscaping หรือพื้นที่บริเวณรอบๆอาคารของบ้านเนี่ยเพื่อให้เกิดความเหมาะสม สวยงาม หรือแม้กระทั่งรวดเร็วในการทำงานด้วย ยังไงก็ตามนะครับสำหรับผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง KEMREX หรือทาง ROOVTECT นะครับผมฝากโชว์รูมใหม่ของทาง ROOVTECT ด้วย สามารถติดต่อทาง ROOVTECT ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เดี๋ยว location ไว้ให้ ต้องบอกว่าโชว์รูมสวยมากครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ ROOVTECT ขอส่งต่อคุณภาพงานดีๆสำหรับใครก็ตามที่ต้องการต่อเติม ซึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง เราพร้อมที่จะให้บริการที่ดีและสินค้าที่มีคุณภาพสูง ซึ่งแตกต่างจากท้องตลาดแน่นอนครับ ROOVTECT Crafting Quality That Lasts ครับ